สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่ไมค์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อ้อนะคะ ค่ะวันนี้นะคะอยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาลัยราชภัฏสุพรรณทาค่ะ
ครับวันนี้เราจะพาไปดูนะครับสาขาจุลชีววิทยาอุตสาหกรรมการอาหารและนวัตกรรมชีวภาพกันครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
จุลชีววิทยาอุตสาหกรรมอาหารและผลิตภัณฑ์เป็นแขนงที่เน้นทักษะปฏิบัติการแลบที่สามารถใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้จริง เช่น การตรวจวิเคราะห์จุลินทรีย์ การตรวจสอบคุณภาพของจุลินทรีย์ โดยทักษะจุลชีววิทยาจะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร เช่น อุตสาหกรรมการนม อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อุตสาหกรรมอาหารแปรรูป อุตสาหกรรมอาหารกระป๋อง และนอกเหนือจากนี้ยังเกี่ยวกับไวรัสและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ครับต่อมาก็จะเป็นแขนงวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ชีวภาพนะครับเรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติและประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นนะครับเช่นเอนไซม์กรดอะมิโนเพื่อนำมาประยุกต์ใช้และต่อยอดในกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นด้านเวชสำอางผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทั้งของมนุษย์และของสัตว์เลี้ยงครับเพื่อนำไปเพิ่มมูลค่าและคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ข้างต้นรวมทั้งนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆเช่นด้านการเกษตรอาหารด้านการแพทย์สิ่งแวดล้อมเวชสำอางและอื่นๆอีกมากมายครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหารุ่นพี่นะครับแขนงนวัตกรรมชีวภาพว่าเขาทำอะไรกันอยู่เข้าไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อพอดีพี่ทำโปรเจกต์อยู่ครับผม
อ๋อ โปรเจกต์พี่เป็นเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
เกี่ยวกับหาสารต้านอนุมูลอิสระในส้มโอครับผม
อ๋อครับผมน่าสนใจมากเลยเนาะทุกคน
ครับ
ตอนนี้พี่อยู่ปีอะไรเหรอครับ
อ๋อพี่อยู่ปีสี่แล้วครับ
ที่เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ให้น้องๆที่ชมอยู่ที่บ้านฟังได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ครับผมก็สาขาของพี่นะครับเป็นเรียนเกี่ยวกับถ้าภาษาน้องก็จะเป็นชีวะผสมเคมีเนาะ
ครับ
ถามว่ามันยากไหมพี่ว่าม.6 ยากที่สุดสำหรับพี่นะแต่พอเข้ามามันง่ายไปเลยง่ายมากๆด้วยแล้วก็เน้นมุ่งไปทางอาชีพครับผมแน่นอนครับจบมามีงานทำแน่นอนครับแต่ทางด้านสายงานเนี่ยมันก็จะหลากหลายเหมือนกันเพราะว่าสาขาพี่เนี่ยเป็นลูกผสมระหว่างคนนู้นคนนี้คนนั้นมานิดหน่อยพอเราหางานเนี่ยมันจะได้หางานง่ายๆมากขึ้นครับผมครับ
ครับขอบคุณพี่มังกรครับเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันเลยนะครับว่าเขาทำอะไรกันครับตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับผม
ครับ
นี่พี่กำลังช่วยโปรเจกต์ของพี่มังกรอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่ปั่นได้น้ำออกมาแล้วพี่เอาไปทำอะไรต่อครับ
เอามากรองแล้วก็เอาไปหาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ antioxidant นะครับ
ใช่
พี่มีแบบวิธีการแนวทางเข้าคณะวิทย์ที่มหาวิทยาลัยนี้บ้างครับ
อ๋อก็อ่านหนังสือเยอะๆเตรียมตัว
ครับ แล้วที่เรียนมายากไหมครับพี่ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้ว
อ๋อไม่ยากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่แนน จบไปพี่มีเป้าหมายการทำงานในอนาคตของพี่ที่วางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ พี่ก็คิดว่า มีอยู่สองทางที่ว่าไม่ทำในโรงงานก็ทำในโรงพยาบาลอะ
ครับอ๋อนั้นในโรงพยาบาลมันจะเป็นงานเกี่ยวกับงานประเภทไหนอะครับพี่
พี่ว่าน่าจะได้หมดพวกหาเชื้อก็ได้
ตอนเราไปตรวจเลือดตรวจอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ไปตรวจพวก คุณภาพอะไรพวกเนี้ย QC อ่าใช่
เป็น QC ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นพวก QA อีกใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ครับและนี่ก็คือห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพหรือว่าห้องแลบของแขนงไบโอของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันว่าพี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับ เข้ามาเลย ครับเราเจอพี่ใบเฟิร์นครับสวัสดีครับพี่ใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้พี่กำลังทำโปรเจกต์อยู่ค่ะเกี่ยวกับการสังเคราะห์
อ๋อครับ
silver nano
ครับ
จากตะไคร้แล้วก็มะนาวค่ะเพื่อเอาไปใช้ในการควบคุมแบคทีเรีย
ครับ อ๋อมันเอาไปใช้ประโยชน์แบบประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อถ้า silver nano โดยทั่วไปเนี่ยส่วนมากใช่ไหมคะเขาก็จะเอาไปใช้เกี่ยวกับในอุตสาหกรรมต่างๆอยู่แล้วเช่นพวกแบบอาหารเครื่องสำอางหรือว่าการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม งั้นก็ขอให้พี่เสร็จโปรเจกต์ไวๆแล้วก็ดำเนินการโปรเจกต์ได้ลุล่วงอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะขอบคุณครับขอบคุณพี่เฟิร์นครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆนะคะจะพาน้องๆมาพูดคุยกับรุ่นพี่นะคะ ที่จะแนะนำจุลชีววิทยาอุตสาหกรรมอาหารและผลิตภัณฑ์นะคะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ขวัญนะครับ
ค่ะ
พี่แบมค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาขอสัมภาษณ์รุ่นพี่นะคะค่ะว่าพี่อะค่ะเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสามและมาเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้
ก็ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะเพราะว่าเชื้อไวรัสมีการพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ save ตัวเองได้เท่าที่ save เหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็เราเรียนออนไลน์กันนะคะก็ทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ยากด้วยวิชาของเราแล้วมันต้องเรียนแบบตัวต่อตัวแบบเห็นหน้าเห็นตาหรือว่าแบบต้องเรียนแลบอะไรเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าต้องมาเรียนแลบออนไลน์ก็เป็นทำการทำแลทิปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอะไรยังไงมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันเข้าใจยากมากกว่าเดิมอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับแล้วอย่างนี้พี่แบมมีวิชาอะไรที่พี่แบมสนใจเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ก็วิชาที่พี่สนใจพิเศษนะคะก็จะเป็นไวรัสวิทยานะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะเรียนรู้มากขึ้นเรื่องเกี่ยวกับไวรัสเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
อื
แล้วก็สามารถไปบอกครอบครัวบอกคนที่เราสนิทด้วย
ม ครับ
เพื่อแบบให้เขาป้องกันระวังตัวว่าไวรัสมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ค่ะแล้วสาขาจุลชีววิทยาอุตสาหกรรมอาหารและผลิตภัณฑ์ค่ะเรียนด้านไหนบ้างคะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
จริงๆก็เรียนหลายด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอนุกรมวิทยาไวรัสวิทยายีสต์ลาอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำงานได้ทั้งโรงพยาบาลโรงงานแล้วก็นิติวิทย์ได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าน้องๆอยากจะประกอบอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวทำได้ไหมคะพี่ขวัญ
จริงๆก็ทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทำซีอิ๊วทำเบียร์ทำไวน์อย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ขวัญกับพี่แบมอะค่ะเรียนจบไปอยากจะไปทำงานด้านไหนกันบ้างคะ
ในส่วนตัวพี่อยากทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นพวกไวน์พวกซีอิ๊วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วพี่แบมนะคะ
ของพี่นะคะก็อยากจะต่อปริญญาโทค่ะเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ อยากจะไป ต่อทำสายงานการแพทย์ ทางด้านสุขภาพเนี้ยค่ะเพราะว่าปัจจุบันโลกเราอะนะคะว่าก็เป็นโลกสังคมของคนชราไปแล้วอะไรเงี้ย
สาขาจุลชีววิทยาอุตสาหกรรมการอาหารและนวัตกรรมชีวภาพนะครับ ก็ยังเปิดรับสมัครน้องๆนะครับ น้องๆคนไหนที่อยากจะ ศึกษาต่อนะครับ เหมือนกับพี่ๆเขาหรือว่าอยากจะจบไปมีการงานเป็น R&D QA QC หรือว่าทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะทางด้านการแพทย์นิติวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถประกอบเป็นธุรกิจส่วนตัวได้นะครับ เหมือนความคิดของพี่ขวัญเลยครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ขวัญและพี่แบมนะคะที่มาให้คำแนะนำน้องๆนะคะสุดท้ายนี้นะคะพี่ขอเชิญชวนน้องๆนะคะมาเป็นครอบครัวจุลชีวะด้วยกันนะคะ
บ๊ายบาย
ครับแล้วถ้าน้องๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถ add Facebook ของเราได้และเป็นเพื่อนไลน์กับเราที่
ตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ
จากตอนกลางขึ้นไป
ที่กรุงเทพมีแต่แบบลมพัดมาแล้วเย็นๆตลอด
อันนี้อากาศเย็น
ฮัลโหล อ่ะมามันจะอยู่ตรงไหน
ไม่บอก
ไกลไปปะเห็นไหม
ไม่เห็นเข้ามาเข้ามาแมปแมปแมป